เขามาทำอะไรวะ
มาประชุมวันนี้
ในเวที
มาจะมาแสดงหนังเนี่ยอะไรเวทีเฮ้ยไปไหนเนี่ยอันนี้
เอาเอาไปเลยวิธีกูทำอ่ะ
แม่งออฟออฟเยอะ
ออฟไลน์รีบถ่ายรูปไปหน่อยเลย
มา
โทรศัพท์รีบนะมันชัดดิ
โทรศัพท์ได้ถือว่าชาร์จไปอยู่ ดูหนังนะ
ไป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  เล่นยังไงนี่
เล่นคุยอะไร
สวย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  ต้องตายนะไม่ไปตายเพราะบอกว่านี่แสดงนี่ตายนะ แสดงหนัง
มึงนะมาแสดงหนัง
เนี่ยดาราดาราเขาแสดงหนังที่นี่ไหมแบบนี้ไหม
พวกกูมาทำอะไรวะเนี่ยทำงานหรือมา <laughs> มาเยี่ยมชม